มาเดี๋ยวเราก็จะ พาปนงนะท่าน
เคลียร์ดิน
อันนี้
เรือคุณนี่ก่อน
เผา เด้อ เฮ็ดคือเฮาเคยเฮ็ดนะนะ เผาเผาตรงนี้แหละเขี่ยออกแล้วก็เผา
เคลียร์ออกมานี่นะโน่เคลียร์แกนี่
ไม่ต้องไปเผาใส่กำแพงบ้านเขาเด้
จ้าจ้าจ้า
เขี่ยออกมาแล้วเผาตัวสด
ใส่
ตัว
กองเล็กๆกองเล็กๆกองกอง
เออแล้วก็เอาตัวสดนี่โปะถึงเทิงเดี๋ยวมันก็ไหม้
นะโน่นี่นี่เคลียร์มาเจนี่จะหน่อย
เออ
เออเก็บมาแล้วผ่านเรื่องก็พูดเลย
คือมันเป็นอย่างนี้นะท่านเนื่องจากพื้นที่เนี่ยมันจำกัดเนาะไม่สามารถเอาขยะเนี่ยไปกองไว้ ที่ใดที่หนึ่งได้นี่พื้นที่มันแค่นี้ นะครับพื้นที่แค่นี้ ถ้าเป็นอยู่บ้านผมนี่โอ้ยกองขยะผมดันเอาไว้ให้รอให้มันแห้งค่อยเผาก็ได้แต่นี่มัน กองไม่ได้เพราะกองแล้วมันไม่มีที่อยู่
เพราะมันจ่อ
เออ เอา
นี่เคลียร์อย่าไปเคลียร์ไกลสายไฟนี่เคลียร์มานี่มานี่
โอเค
นี่นะโน่
อืม
สมมติเลยค่ะ
เอายุ่งหันแล้วว่า
ใช่ ให้แต่วุฒิเผาคือสิบ่ได้เผาดอกมือนี่
คาดอยู่ไหนสมมติ เอามาเร็ว
ถึงพรุ่งนี้เช้ามันจะอยู่เหมือนเดิมถ้าเราไม่ทำ
นะโน่นี่ เผาอยู่นี่
เออ
มันบ่ฮอดของเผาดอกบ่ได้เผาสูง
ค่อยเผา
นี่นี่นี่ว่าเผาทีเด้เจ้าของหนึ่งไฟอยู่นี่ก็ยังหนึ่งเหรอ
นี่แยกไว้ก่อน หนึ่งได้อยู่แต่ไม่ได้เผา
บ่ต้องไปสายไฟไกลสายไฟนะ
อืม
ว่าไม่แก้ไว้ก่อน
เออกวาดออกมาเผา คือมันเป็นเศษไม้เศษอะไรต่างๆนี่ต้องเผาทิ้งตลอดเด้ถ้าไม่เผามันก็กองเยอะแบบนี้แหละ
เคลียร์เอามาหน่อยๆแล้วก็เผาก่อน
อืม
ก็ต้องเคลียร์มาลายนะน้องเคลียร์ประมาณอันนี้
อืม
เคลียร์พอได้สูจักหน่อยนี่
อืมน่าจะเผาหมดอยู่ถ้า
อ้าวนี่เป็นไข่มีไข่มดแดง
เผาไปเรื่อย
อืมวางไว้กองค่ะ
โอ้ทิ้งซะมันหมดอายุแล้วล่ะ
เออละ
เผาถิ่มให้เบิดรถนะ พัดลมเก่านะเก็บมาไหมท่านจะเก็บนะเอาไว้แล้วบ่ เก็บแล้วบ่อยู่นั่นนะ
สมมติเอาไฟแช็กมา
เดี๋ยวจะเอา เสาไฟตัวนี้มันผุแล้วได้เนาะ อ่าเสาไฟมันผุแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสาไฟให้ใหม่ เสาไฟไม้ ไม้อันนี้นะท่านมันผุแล้ว มันกำลังจะล้มแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ เออ แต่ว่าตอนนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้ยังไม่ได้เอานางร้านอะไรมา เออ ลมเก่าเก็บที่เหลือก็จูดเลย ตรงนั้นก็กวาดกวาดออกมานิดนึงก็เผาอยู่ตรงนั้นเลย เผาวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวเศษ ขี้ถ่านขี้หยังเดี๋ยวจะเอารถไถดัน เอาไปเก็บ
ได้
หลังบ้าน อันนี้คือดึงออกมาเผาตรงนี้นะท่าน นะ
แต่พูดไม่ไม่ไม่เอาไฟบ่
นี่นี่ปะน้องเผาอยู่นี่ อยู่นี่
เล่นล้างคือปนอน
ตรงนี้ได้อยู่มันไม่ได้ใกล้ต้นไม้เขาดอก เนี่ยเราไม่ต้องเผาอันนี้สูง นี่เขาเผากระจกกระแจกเรื่อยๆนะ
ไฟพูด ทุกอย่างมาเลย
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
พอมันขึ้นสูงเขาก็ หดน้ำตัว ยากยัง อันนี้เราเคลียร์นะท่านเคลียร์เศษ ใบไม้ใบหญ้าที่มันแห้งนะ นี่ นี่มันกองคุณพูนอยู่นี่นะกองท่วมหัวเลย ไม่เคลียร์มันก็ไม่จบอะนะ อ่ะ
คุณคนมาไม่คิดมาได้แล้วคนเราได้แล้ว ไม่คิดมา
เคลียร์นะปนงรับบท
ไม่คิดมา
เป็น เป็นคนเผา
โอ้เกือบ
เผาแล้วบติดอีกจากลากน้ำมันเลย
อย่าเอามือเคลียร์ตะบูดอย่าเอามือเคลียร์ นั่งเอามือเคลียร์
เอามือเคลียร์ตะวุฒนี่
ไม่บื้อ บื้อแต่ไม่
แต่ใหม่ขาดเอาไปที่ไหน
ขาดเห็นอยู่ด้วยน่าจะขาด เดี๋ยวไปบด
เออสำคัญเลยจูสำคัญเลยนะน้องเป็นจูสูง
เออจูดทีละนิดทีละหน่อยบ่ต้องเฮ็ดกองไงเฮ็ดแต่เฮ็ดหลายๆกอง เฮ็ดทีละกองก็ยังได้เลย มันสิบ่หมดบ่มืออื่นมือฮื้อนี่นะ
วัด
เออ
แต่ต้องวัด เดี๋ยวมันวัด
นั่นดิ มันไม่ถึงต้นไม้เขานะ ต้นไม้มันอยู่ตั้งไกล
เคลียร์ออกข้างๆได้ไอ้เสาไฟหันมาเป็นจูดอยู่หันได้
จูดเสาไฟเลย โอ้ลมมาแห้งแท้ปะนง
เอานะน้องเอาน้ำเตรียมน้ำนะน้อง
ล้มแล้ว
เอาน้ำเอาน้ำเลยน้ำเอาเลย
โอ้ยกองบ่ใหญ่บ่เป็นหยังดอก
บนเป็นตากระติบใส่มันโลดตักเตรียมไว้
เออ ตักน้ำเตรียมไว้ก็พอ ก็บัดจูดแล้วไฟบัดจูดแล้วลมมาเนาะ
ล้มมันยังวะ
แต่นั่นประมา
โอ้จุดยังแรงเดี๋ยวลมมันแห้งที่นั่น
บัดจูด พอจูดปุ๊บลมมาเลย แต่โชคดีเราไม่ได้เผากองใหญ่ เผากองน้อยเอาเอาตัวนี้ใส่ปะน้อง เอาตัวไม่สดนี่ใส่มันมันจะได้ควันหน่อย
เนาะ
เออมันมันจะได้แบบกลบ
มันต้องลามมาก
กลบเปลวไฟนะ เออนั่นละ แบบนั้นละ เออ
ไม่นะมีกระปูอยู่บ่ไม่หันมีกระปูอยู่บ่
จูดหันไม้นั่นรถ
เดี๋ยวจะเอาจุดนะ นี่ดัง
อืม
เบ็ดจะหันเก็บดูหันบ่เก็บกับเผาทิมเบ็ดค่ะ
จังหวะละเผาทิม
ใส่ไว้เบิดนี่
เอารถเดี๋ยวเก็บไว้
เผาทิมเผาทิมเผาทิม
เก็บไว้เก็บไว้
โอ้
เอาปะน้องปะน้องเอามาเอาเมื่อ
พูดแล้ว
ใส่ยังนี่
จัก
ไปป่า
คันคันเฮาเผาแล้วอันมันสิหมากของมันมันสิเฮาสิได้เหยียบได้บ่นี่แหละ
มาเลยเก็บไว้เออเก็บไว้ใส่ ใส่ปลา
เขาบอกได้ล่ะ
เออไปไว้กระตารถเลยเดี๋ยวสิลืม
นี่โน่เขาบอกได้
เออยายน้องว่าสิเอา
ตีให้เอาโปรด
ใส่กระตารถเดี๋ยวสิลืม
เออ ใช่จะนอนเลยตัวไม่ระบาด
เนี่ย
อาจารย์มาตีเลย อ๋อ
ระวังอะไรคะแม่เด้อเอ้ย เฮียกระลือได้ได้
แม่ มันจะสั่นบ่
หาดู ไอ้ฟังดู
จะสั่นก็คือแหละ รับนู่นรับนู่นทำดากหายเลย รับนู่นรับนู่นเลยตามมาเติมมา
ครับ
ทำนู่นละเป็นเขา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 
มีหางบอก
อ่ะโอเคทุกท่าน ลมก็เริ่มทยอยมา
มันจะล่มมันจะเริ่มคนบุดไฟนะ มา